ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับนกแก้วพัดสิบสี่นะครับได้มาทดลองแปลงพริกของพี่ไพบูลย์นะครับ ที่อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในเขตพื้นที่ของร้านมั่นคงการเกษตรนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่ไพบูลย์กันดูครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวนกแก้วพัดสิบสี่ที่ใส่พริกไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือนแปด
สิบเอ็ด
นะครับ
แปด
ครับเป็นไงบ้างครับพี่ไพบูลย์ครับใส่แล้วเป็นยังไงครับ ตัวพัดสิบสี่ครับ
ครับมันก็สวยดีนะครับ มันก็สวยดีลูกไม่ค่อยมีครับ มันจะแข็งแรงครับ
ครับ
แต่มันจะมันจะโตช้ากว่าเขากว่าเคมีนิดหนึ่งครับ
ครับ
ช้ากว่านิดหนึ่งแต่แต่มันก็ดีครับ
อืม
มันแข็งแรงแล้วก็ลูกไม่ค่อยมีครับ
ครับ
แข็งแรง
โอเค อยู่ในที่เกณฑ์ในที่พอใจเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ให้เท่าไหร่ดีครับพี่
ก็ร้อยก็ประมาณสักเจ็ดสิบห้าไปเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ
ครับถ้าถ้าเกิดเป็นเคมีเท่าไหร่ครับ
เคมีมันก็ต้องเป็นเก้าสิบเลยครับเพราะว่ามันดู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 มันจะแตกต่างกันครับ
ครับอืม
ดู
ครับ
ดูจากเคมีตรงนั้นมันจะโตกว่า
ครับ
ตรงนี้มันมันจะเล็กกว่านิดนึง แต่มันจะแข็งแรง
ครับ อืมแข็งแรงนี่
แต่มันจะช้า ช้าช้ากว่ากันนิดนึง
ในเรื่องของใบลำต้นหรือว่ายังไงครับ
ครับ เรื่องใบลำต้นมันจะแข็งแรงและลูกไม่ค่อยมีครับ
ครับผม ถ้าเกิดเป็นเคมีนี่เป็นยังไงฮะ
เคมีจะมีลูกนิดนึง แต่แต่มันจะโตเร็วกว่า
ครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ